Let's get a look ในเดือนนี้ค่ะ Pepe Jeans นะคะขอเอาใจ fashionista ที่ต้องการเพิ่มความฮอตนะคะให้กับ outfit ของคุณในช่วงวันหยุดนี้ ด้วยเดรสแล้วก็จัมป์สูทพิมพ์ลายสีสันสดใสที่ twist style ด้วยเดนิมแจ็คเก็ตค่ะ Pepe Jeans ซีซั่นนี้นำเสนอความสดใส มีชีวิตชีวา ผ่านไอเทมในสไตล์ girly สุดชิค อย่างเดรสลายดอกไม้ ไปจนถึงจัมป์สูทพิมพ์ลาย Graphic ที่สามารถนำมา mix and match กับบรรดา accessory เพื่อ create เป็นลุคใหม่ๆได้ไม่รู้จบ เริ่มกันที่ลุคแรกค่ะกับเดรสลายสปาเกตตี้พิมพ์ลายดอกไม้ดีไซน์เก๋ ที่สามารถถอดสายใส่เป็นเกาะอกได้ โดดเด่นด้วยโทนสีสดใสสไตล์ซัมเมอร์อย่างฟ้าชมพูและเหลือง ภายใต้ silhouette twist ช่วงอก และการจับ drape ของเอว เพื่อขับเน้นรูปร่างให้ดูเพรียวบาง มาพร้อมกับความยาวเหนือเข่า ที่เหมาะเจาะกับการไป hang out ชายทะเล ถัดมานะคะเป็น key look เท่ๆ อย่างจัมป์สูทขายาวพิมพ์ลาย Graphic สีม่วง ไล่เฉดในสไตล์วินเทจ มาพร้อมกับ silhouette แบบเสื้อกล้าม ที่เหมาะเจาะลงตัวกับอากาศร้อน โดยสวมทับกันลมด้วยแจ็คเก็ตยีนส์แขนยาวสี fade blue ที่ crop ความยาวเพื่อเน้นรูปร่างให้ดูสูงโปร่ง และคลุมโทนด้วยเฉดสีสบายตาในสไตล์ vacation look ก่อน complete look ของคุณค่ะ ด้วยกระเป๋าสะพาย oversize สีดำประดับฮาร์ดแวร์สีทองในสไตล์สุดชิค จากนั้นนะคะเราจะไปอัปเดตคอลเลกชันล่าสุดสุด casual ของหนุ่มๆกันค่ะ กับการกลับมาอีกครั้งของ street style และกางเกงยีนทรง slim นะคะที่หนุ่มๆ trendy ไม่ควรพลาดค่ะ Holiday is coming โดยซีซั่นนี้ fashion ของหนุ่มๆ ยังคงเกาะกระแส street style ที่หลากหลายแบรนด์เลือกใช้มาเป็น key look สุด relax ที่สามารถนำมา mix and match กับ basic item ได้อย่างง่ายดายค่ะ เริ่มกันที่ Statement T-shirt สีขาวสวมทับเพิ่ม layer ด้วยเดนิมแจ็คเก็ตสี Dark Blue ลายจุด ด้วย keep look สไตล์ masculine สุดเท่ ผ่านการ styling ด้วยกางเกงยีนทรง slim สีซีดไล่เฉด ภายใต้โทนสีแบบ jet set ที่มอบความ clean cool ตั้งแต่หัวจรดเท้า โดย complete look ด้วยกระเป๋าสะพาย oversize สีเข้ม พิมพ์ลายโลโก้ของแบรนด์ในรูปแบบ สอง มิติ ปิดท้ายด้วยความสดใสสไตล์ fashion วันหยุดด้วยลุคอเมริกันสไตล์ผ่านการ styling เสื้อเชิ้ตลายตารางสีสันสดใส สวมทับบนเสื้อทีเชิ้ตขาวสกรีนลายเรียบง่าย โดย match กันอย่างลงตัวกับกางเกงยีนทรง slim ที่มอบลุคสไตล์ casual สบายๆ ก่อน complete look แนวสปอร์ตด้วยหมวกแก๊ปสกรีนลาย Pepe Jeans ค่ะ